ซ้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้มาดูฟิตซ้อมจักรดาวไดมอนด์98 หยุดไปเลยโควิด3 เดือน 4 เดือนเที่ยวนี้มาเจอกับบุญชนะนายกเอท่าศาลาพอเห็นขึ้นโปรแกรมปุ๊บรู้สึกไงพี่
ก็ต้องเตรียมการบ้านใหม่ครับที่จริงไม่ได้
อ้าว จริงเหรอพี่
ประกบไว้กับบุญชนะหรอกครับประกบไว้กับเพชรภูซางแล้วทีนี้เพชรภูซางแจ้งถอนก็เลยเอาบุญชนะมาแทนมันก็เลยทำให้ผมกลับไปคิดใหม่ไปดูเทปเตรียมความพร้อมคือการแก้เกมมาใหม่ครับ
รู้ตัวกี่วันก่อนถึงวันเนี้ยที่ว่าเปลี่ยนคู่ชก
อย่างผู้ชกก็เพิ่งรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับเมื่อช่วงวันศุกร์เนี่ยฮะที่ผ่านมาเอง
อ้าวถ้าถามแบบนี้เพชรภูซางกับบุญชนะอันไหนยากง่ายกว่า
กับเพชรภูซางผมเคยชกมาแล้ว2ครั้งผมก็ชนะมา2ครั้งมันก็รู้ทางกันแล้วครับถามว่าบุญชนะเป็นมวยที่ไม่เคยชกกันด้วยมันก็เลยเราไม่รู้ว่าจะชกกับเขายังไงแต่ก็ได้ดูศึกษาเทปมาแล้วเราก็มีแผนที่จะไปชกกับเขาอยู่แล้วครับว่าจะชกยังไงก็เป็นมวย2แข้ง2กาดครับเขาเป็นมวยก็ เป็นมวยฝีมือครับอย่างว่าแหละครับก็ มวยฝีมือแล้วเขาได้เปรียบน้ำหนักด้วยผมก็คิดว่า มันก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับผมครับมวยรูปแบบการชกมันเปลี่ยนไปครับมันเลยทำให้ผม ชกแบบเดิมลำบากครับเพราะผมเป็นมวยประเภทต้องเข้าจับวงในคลุกคลีวงในใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นแหละครับที่ผมคิดว่า มันยากสำหรับผม แล้วเขาได้น้ำหนักด้วย2ปอนด์มันยิ่งยากถึงความพร้อมของเขา จะมาเทรนแต่เขาได้น้ำหนักก็เตรียมแผนไว้แล้วแต่ก็หวั่นว่า มันก็ต้องแก้เกมไปยกต่อยกถ้าแผนนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องแก้เกมไปอีกก็คอยดูบนเวทีครับผม
ฝีมือดูแล้วเขารอบจัดกว่าเราเนาะแต่เรื่องของประสบการณ์กระดูกมวยเราดีกว่าแข้งเขาได้2แข้ง2 กาดตรงนี้นี่กันยังไงมันแพ้แข้งไหมอะไรไหมพอเอาไหวไหมแข้งเขา
มวยเป็นประสบการณ์ ครับ ก็ได้ศึกษาดูเทปเราก็ต้องเก็บอาวุธเขาให้อยู่ครับ
เก็บแข้งเขาอยู่
ครับ
แล้วลูกลักต่อยเขาก็ไวมากเลยนะ
ครับนั่นแหละครับ
ตรงนี้
ลูกลักต่อยแล้วลูกศอกเขาก็ไวบางทีก็มาบางทีจะศอกคือเร็ว
ใช่
ครับ
บางทีมาก็ตั้งตัวไม่ทัน
แต่ ครับมันจะเป็นอย่างนั้นครับ
จะไม่โดนหมัดเหมือนไฟที่เจอกับเอกวายุใช่ไหม
เราไม่ประมาทละ <laughs> คือนักมวยทุกคนบางทีเราคิดว่าเขาไม่มีอะไรจุดเด่นอย่างนั้นเราคิดว่าไม่มีเราก็ประมาทได้นักมวยทุกคนมันก็อย่าไปประมาทดีกว่าบางทีลูกลักไก่ลูกที่เราไม่ได้เกรงไม่ได้ ใช่ไหมฮะเราคิดว่าเขาไม่มีอ่ะพอมันมาปั๊บก็อย่างว่าอย่าง
เผลอนิดเดียวไม่ได้ตั้งตัวนิดเดียวโอ้โห
ครับไปเลยแต่ถึงยังไม่หนักแต่ว่ามัน
คนเตี้ยเลยนะ
ครับพอมันล้มลงไปคือมันไปเลยครับ
ครับเมื่อกี้ผมเห็นบนเวทีนะครับก็วันนี้เตะเป้าประมาณ8ยกเนาะแต่มียกหนึ่งที่อาจารย์เฉียบมาแก้เกมให้แกบอกอะไรบ้างครับ
ครับ ก็เจอกับมวยแบบนี้เราก็ต้อง มีเสริมเข้าไปลูกเตะขาต่อยหมัดเพราะว่าเจอมวยสูงๆเตะขาต่อยหมัดแล้วก็มีเข้าไปฟันศอก
แล้วก็มีจังหวะถ้าแบบนานๆก็ยับปุ๊บเลย
ครับใช่ฮะ
หมัดตรงๆเลยนะพี่นะ
ครับ ครับ
ความมั่นใจล่าสุดตรงนี้มาสัมภาษณ์กันวันอังคารไหวไม่ไหวพี่คนนี้อยู่ไม่อยู่ดูจากขวักลบกลบนี่หมดแล้ว
ครับ คนนี้ชกกับนี่ใช่ไหมฮะ ผมว่าผมเอาอยู่ครับพิกัดผมคือจะเป็นพิกัด118 119อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าชกกลางวันเที่ยวนี้ก็ทำประมาณ3โลกว่า3โลกว่าเกือบ4โลครับ
3 โลกว่าเกือบ4 โลสบายนะฝนตกก็ไม่เกี่ยวนะ
สบาย ครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องตกแน่ๆผมก็เลย อาทิตย์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ผมก็เริ่มคุมแล้วคุมจนน้ำหนักมันอยู่56จากน้ำหนัก57 58เริ่มคุมแล้วพอเริ่มคุมปั๊บ ร่างกายมันยังปรับตัวอยู่มันยังไม่ พอเตะเป้าเตะอะไรมันจะเหนื่อยง่ายกว่าเดิมครับ ครับมันก็เลยเหนื่อยมากกว่าเดิมวันนี้ครับ
ก็คือวางแผนเผื่อฝนตกด้วย
ผมเริ่มคุม ครับผมคิด
ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วแต่บนเวทีจะอืดไม่อืดเนี่ยพี่
ครับวางแผน บนเวทีเราก็ได้กินเต็มที่ไงครับ ใช่ไหมฮะก่อนที่เราจะชกเราก็ได้กิน อัดเข้าไปเต็มที่
ตอนนี้56
ครับ 56เหลืออีก2โล
เหลืออีกกี่โล 3เหลืออีก2 โลก็ถือว่าโอเคไม่มีปัญหานะครับอายุเท่าไหร่พี่
29ครับ
อายุ29 ปีอำเภอจังหวัด
เป็นคนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ
ปล่อยกี่โล
ปล่อยก็57 58ฮะ
ปล่อย57 58นะครับ
ก็ ฝาก FC แฟนคลับ ของจักรดาวทั่วประเทศนะครับก็ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับช่อง7ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่และ จะไม่ทำให้ FC แฟนคลับผิดหวังครับ ผมจะคว้าชัยชนะไปฝากครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เจอกันนะครับคู่เอก7สีอาทิตย์นี้จักรดาวครับต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ให้กับบุญชนะ นายกเอท่าศาลาครับ ขอบคุณครับ